นั่นดิ
หายไปแล้ว
รอปล่อยเค้กกูเนี่ย ไม่ก็เดี๋ยวเก็บไว้ปล่อยวันอาทิตย์ก็ได้ไม่ก็วันหลัง เผลอไม่ต้องปล่อยวันหลังกูปล่อยพรุ่งนี้ตอนเช้าเลย8 ก้อนเขาก็จุติเลย ตอนเช้ากะเล่นอยู่ สบายเลยพรุ่งนี้ไม่มีตัดยอดตอนเช้าที่ไม่มีตัดรอบคือวันอังคารนะบริษัทหยุดเว้ยคือเอาง่ายๆพรุ่งนี้กูเหมือนกูหยุดอะแต่กูทำงานนิดนึงทำนิดนึง ทำงานกูทำงานทุกวันโกหยุดวันอังคารวันเดียววันอาทิตย์คือต้องทำเหมือนกันนะต้องทำเหมือนกัน
ก็ดีนี่ ทำงานอยู่บ้าน
แต่งานกูงานเป็นการ work from home อะอยู่บ้าน
บอกว่าอยาก work from home บ้างว่ะ
โก้ต้องลงทุนเอาโก้มีทุนสัก100,000อะกูจะพาไปได้อยู่
โอ้โหแสนหนึ่งผมกลับไปอยู่บ้านแล้ว
โก้ชิบหายตัวอะไรวะน่ะโก้ตัวอะไรไม่รู้
อือฮึ
โก้กูไม่รู้ตัวอะไรตัวอะไรวะไม่รู้อ่ะโก้กู ไอสัตว์
ตัวอะไรพี่
ไปละ โก้กูขอโทษ
เดี๋ยว ตัวอะไร
ไม่รู้
ที่มีตาดำไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นโอโก้ลินลินลิน
อีกแล้วเหรอมันแก้มือจากตัวเมื่อกี้เปล่า
ลิน ใช่ ลิน มันอยู่กับพี่อยู่นะ
โอ้พี่เหรอ
พี่น่าจะ
น่าจะโดน
โอ้โหกูรักใส่เพื่อนอีกแล้ว
ใครเพื่อนเหรอ
ไม่กูรักไม่เหมือนกูรักใส่เพื่อนอ่ะ คือมันต้องเข้าใจคนจุกแล้วเว้ยคือถ้ามันเหมือนพี่เมื่อกี้บอกพี่โก้เนียนก่อนหน้าอะไรเงี้ยคือมันจะไม่โดนโก้เว้ย
เดี๋ยวนะ
แต่ถ้าโก้ฝืนปั่นมันจะโดนไม่กูอยู่กับเอาไว้นี่ใครเนี่ยพอเด็ก
ใกล้ผมจังวะ
ไม่อยู่กับเพื่อนอยู่
โอเค
ไม่อยู่กับเพื่อนละไม่อยู่กับเพื่อนละ ไม่อยู่กับเพื่อนละ เอ้าชิบหายละ
เอ้าโดนดึง
โอ้ห้องวีว่ะ
โอ้โห
โก้ เนียนโก้เนียนไม่ช่วยเดี๋ยวกูดึงออกมาจากห้องวี
โอเค
เนียนไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งช่วยเนียนไว้ แล้วไม่ต้องปั่น เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้
เหมือนมันอยู่บ้านกลางว่ะ
ใช่ไม่อยู่กับกูมัน กูต้องให้มันตีทีหนึ่งใช่ไหมกูอาจจะล้มนะแป๊บนึง
อยู่กับเพื่อนเปล่า
ไม่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ไม่ ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้
มีคนลงช่วย
ช่วยไม่ได้ มันไม่ตีกูอ่ะมันกลับ
โบโลเปล่า
ใครช่วยวะมึงเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันไม่อยู่กับใคร
ไม่รู้มันกลับมาพี่มันเฟดมามันเฟดมาหาผมแล้ว
ไม่
โดนครับ
ใช่เหรอ
ครับ
วิ
ครับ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  เอา
โก้ห้าเครื่อง
ว่าแค่นะโอเคจัดไปพี่ผมชอบมาก
โก้ถ้าโก้ห้าเครื่องพี่จะซื้อ DLC ให้โก้หนึ่ง DLC ตอนนี้เลย
โอเคโอเคพี่โอเคห้าเครื่องนะ
หนึ่ง DLC เลือกมาด้วย
ห้าเครื่องนะ
ห้าเครื่องสี่เครื่องก็ได้เนี่ยสี่เครื่องที่เหลือเนี่ย
ผมมันเฟดว่ะ หุ้ย โอ้โหดูดิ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 มัน
โอ้โก้ไม่น่าเลย
คือพี่มันตีผ่านหน้าต่างได้ขนาดนี้เหรอ
โก้ปิงมันเยอะโก้กู 140 กู140โก้
ที่มันปิงมันผ่านหน้าต่างได้ขนาดนี้เลยเหรอ ตีผ่านหน้าต่างได้ปะ
พี่ไม่โดนตีโก้พี่ไม่รู้พี่มีสปินนะสปินหนี
เพื่อนเดี๋ยว ห้องวีแน่เลยกู
น่าจะปิงโก้
ห้องวี โอ้โหมันตีผ่านหน้าต่างไม่ได้เพื่อน
ตีได้โก้ถ้าเกิดระยะมันถ้าโก้เอาหน้าชิดหน้าต่าง
โอ้ยจะหลุดแล้วแม่งเอ้ย
โอ้โหเพื่อนก็อยู่ข้างบนสองคน เจอเพื่อนไหมเจอไหม มีคนรอช่วยโก้อยู่พี่เห็นใช่มีคนลงมาช่วยโก้แล้วหนึ่งคนดูเห็นเลย
โอเคพี่มีคน มามีคนมา
มันกลับไหมไม่รู้พี่ดูอยู่มันยังตามเพื่อนคนนั้นอยู่
หัววาวมาเลยหัววาวมาเลย
มันยังตามอยู่มันยังตามอยู่มันกลับโก้กลับ
ดูให้หน่อยดูให้หน่อย
100% กูเห็นอยู่มองกลับกลับนะกลับนะ กลับเอ้า กลับไม่ใช่หรอ
กลับแล้วพี่
กูเห็นกลับนะเมื่อกี้เอาโก้พี่ฉีกมาก่อนโก้
เอ้า
ฉีกมาจากตรงนั้นนะตรงไหนก็ได้แล้วก็หาฮิวเดี๋ยวพี่ไม่รู้ที่จะชกไงด่านเนี่ย ไม่รู้ว่ะ เมื่อกี้เห็นมาวิ่งกลับนะเว้ยแสดงว่าเพื่อนวิ่งงงไปทางนั้นเว้ยเออ
ลงห้องวีมเป็นเฮียอะไรกับห้องวีเนี่ย
พี่อยู่กลางแมปนะโก้ โก้มีทางเดียวคือต้องไปฮิวบ้านเล็กอะ
พี่มันอยู่กับผมอยู่ใกล้ผม
มีคอลลิ่งเปล่าวะ
ไม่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 มีไม่มี พี่ลงเหรอ
ไม่ลง
เพื่อนเหรอ
พี่มองผีอยู่ใช่ผีอยู่แถวบ้านเล็กพี่เห็น ไม่ใช่บ้านเล็กบ้านใหญ่ดิอยู่แถวบ้านใหญ่ มันกลับไหมโก้
ไม่รู้อ่ะพี่ มองอะไรไม่เห็นเลย
พี่ก็มองไม่เห็นว่าพี่ไม่เสียหัวใจอะโก้
เพื่อนน่าจะกลับ
เออกลับ
น่าจะไป
อยู่ข้างบนอยู่บนลงแล้วลงข้างล่างลงข้างล่าง
ได้มั้ง อยู่ไหนพี่มันทำไมเสกเอ้ยโอ้โหเพื่อนโดนอีกแล้ว มันใกล้ผมแล้วห้องวีแล้วมั้งเนี่ย
ไม่วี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  ไม่ถึงหรอกถ้าไปห้องวีก็หลุดอะไม่ถึง ไปห้องวีจริงวะน่าจะหลุดนะ น่าจะหลุด
เพื่อนดิ้นหรือเปล่า
ยินอยู่ ไม่หลุดหรอ
ไม่หลุดว่ะ มันไกลอยู่นั่นน่ะ มาผมแน่เลยปะ
กูล่ออยู่อ่ะมันไม่มาหากูอ่ะ กูคือไม่ต้องถ้ากูไม่ให้ผีตีคือกูตายเลยว่ากูเป็นอ๋อกูเป็นสปินไม่ใช่ตายยาก
มันอยู่กับผมว่ะ
โอเคโอเคงั้นกูต้องช่วยเพื่อนต้องกูแล้วล่ะ ต้องกูแล้วล่ะโก้จุกเลย
ดูดิพี่ มันเกินไปบางทีนี่ โอ้โหกูยอมเลยเย็ดแม่เอ้ย
โก้มีทางหลังไหมไม่มี
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวพี่ให้เพื่อนช่วยนะโอเค ให้เพื่อนช่วย
อะไรวะมันตีผ่านหน้าต่างได้เหรอ
ต้องเมลอนแก๊ปเหรอมันดิ้นแล้วเป็นสีแดงปะ
ห้องวีนะ ไม่รู้อ่ะพี่
เป็นสีแดงไหมหลอดอ่ะ
ไม่ โอ้โหอะไรวะเนี่ยสองสามตาแล้วมันตีผ่านหน้าต่างได้เหรอ
เดี๋ยวกูลากให้ไม่รู้จะมาหรือเปล่า
เบี้ย
มาหาพี่เลยลากให้แล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ต้องเพื่อนอ่ะแล้วมันอาจจะกลับกูว่ากลับแหละ
เพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อนมา
มันอยู่กับกูอยู่ แล้วให้ลากมาบ้านเล็กแล้วอยู่กับกูอยู่กับกู น่าจะกลับนะน่าจะกลับกลับโก้กลับวิ่งไปแล้วกลับไปแล้ว
ผมมีไดฮาร์ดน่าจะรอดเปล่าวะ
โก้หาไม้บนได้ไหม เดี๋ยวโก้กดไดฮาร์ดแล้วพับมาเดี๋ยวพี่ยืนหน้าไม้ให้เดี๋ยวให้ทีนึงประเด็นคือกูยังไม่ถึงโก้นะอีกพักใหญ่เลย
น่าจะไล่ผมอีกแล้ว
โก้อยู่ไหน
เอาไว้
ไหน
รับแทนกูที มาไล่ผมอีกแล้ว
มีไม้ไหมตรงเนี้ยพี่ถึงแล้วไป
คนสุดท้าย โดดไม่
โก้อย่าวิ่งมาทางนั้นดิ
โอ้เรียบร้อยเลย โอ้โหยัดแม่ ด่านส้นตีนอะไรเนี่ย
โอ้โก้มึงตายใช่ไหม
ได้ตายละ
โอ้โก้ไม่น่าเลย
โอ้ผมโดนตีแม่งทะลุหน้าต่างตั้งหลายรอบมันเป็นที่อะไรเนี่ย
อยู่กับกู
ฮะ ผมอยากรู้จริงๆมันตีทะลุหน้าต่างได้จริงๆเหรอ แม่งโคตรได้เปรียบเลยเฮ้ย
มันปิง
ส้นตีนอะไรวะ เข้า Google แบบ Dead by ตีทะลุหน้าต่างได้ไหมครับ
<laughs> เอาเหรอ
ไอ้เหี้ย
มันปิงไงไม่ถ้าโก้ปิงประมาณ100เท่าไหร่วะ110 120มันก็ได้อยู่นะ
กูงงจัดไอ้สัตว์เฮ้ย
ต้องใจเย็นๆ
คือแต้มผม9,000พี่ คิดว่าไง
ต้องใจเย็นๆหรือว่าโก้ใจพี่เป็นสายช่วยเหลือนะสายช่วยเหลือนี่จะจบฆาตกรแทบไม่ได้นะมาตาดำไม่มี ต้องให้โก้เลือกว่าให้พี่เลือกเล่นสายอะไร
คือแบบมันโดนตีฟรีไปเปล่า
กูไม่สามารถเล่นจุกไปด้วยช่วยเหลือไปด้วยได้กูไม่เก่งขนาดพี่เอกเว้ยไม่เก่งขนาดนั้น ตามใครตามเพื่อน
คือแบบมัน โดนตีฟรีเกินโดดไปจนจะวิ่งแล้วอ่ะปีนถึงพื้นแล้วจนจะวิ่งอะยังโดนอีกโอ้โหผมงงจัดเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย
อยู่เครื่องไหนมั่งวะ อ๋อมีคนฮิวตรงนี้ อยู่ไหนวะ อ๋อโหตรงนี้เลย <laughs> มองไม่เห็นนะเนี่ย ไม่รับเพื่อนดีกว่า โอ้โหเพื่อนเปย์ไม้หมดแล้ว โอ้เหรอโก้แล้วเครื่องอย่างนี้กูจะจุกยังไงฮะโอ้ยสัตว์ <laughs> เครื่องนี้เหรอที่มึงโดนเมื่อกี้จุกมันจุกไงวะ เดี๋ยวกูจะลอยเพื่อนโอเค ผีไปไหนวะโอ้ผีหลงมานี่เพื่อน มานี่มาตามเราหน่อยเพื่อนตามเราหน่อย เพื่อนจะหลุมไหมไม่รู้ ไม้หมดแล้วอ่ะทุกไงดี
ไล่พี่
หนูมามากหนูมามาก
มาแล้วแหละ
มาแล้วมานานแล้วนั่งฟังอยู่ <laughs> ลืมเปิด
เฮ้ยมาแบกหน่อย
นั่งฟังพี่หัวร้อนเนี่ยนะ
คุยคนเดียวหนูคุยคนเดียวลืมเปิดไมค์ว่าทำไมไม่คุยกันหนูวะ
เออ
ฮะ นั่นคือแบบ จะเปิดใส่หูฟังไว้ใช่ป่ะแล้วก็ชาร์จไป
พี่ลอง
แล้วก็ปิดไปเรื่อย
อะไรไปรอดนะไม่อยู่ใจหาด
นี่บอกได้ความจางแต่ ไอโมลืมเปิดปลั๊กป่ะวะ
มันเฟด พี่คิดว่าไง
ยังไม่เฟด
ไปแล้วลงคือตายก็เหรอ
เพื่อนปั่นเปล่าวะ
ยังไม่เฟด
เพื่อนปั่นพี่เพื่อนปั่นอีกเครื่องเดียวพี่จุกอีกหน่อยนึง อดทนอีกหน่อยนึง
กดยังไงล่ะทีนี้ เอาไหม
ชิบหายแล้วพี่มันเฟด
แล้วชาร์จแบตเข้าน่ะ โอเค
อ้าวเพื่อนปั่นเครื่องนี้อยู่เหรอใช่ด้วยสวัสดีเพื่อน
เอ้าเอ้าเพื่อนไม่เห็น
เตรียมพร้อมเสร็จปุ๊บลืมของ หนูลองทำไปกันจะเล่นกันไปแต่
เพื่อนตีฮิวได้ น่าจะลบ
หนูกำลัง อิ่มมาก
เบิ่ม เบิ่มเรียบร้อย
เบิ่ม มีหูฟังไม่ครอบแต่ว่า มันเป็นสายไลนิ่งนะ สายหัวชาร์จอะ ของที่มันใช้กับ iPhone X อะไอที่มันเป็นตรงเนี้ย
แฮ่ อุ๊ยตกใจจังเลย
เสียบได้เสียบได้เสียบตรงช่องสายชาร์จอะ
พี่ต้องหาหลุมด้วยแหละ
ชาร์จแบตอยู่ปะล่ะถ้าชาร์จแบตอยู่ชาร์จเสียบไม่ได้นะ
ย่าม ต้องหาหลุมแล้วแหละ
เชื่อใจว่าพี่ต้องช่วยได้ โดนตีหนึ่งที
มั่นใจว่างั้นแหละ
อ่ะ
โอ้วาร์ปจริงแหละปิงจริง
พูดเป็นแบบนี้ไง มีอันเดียว
ๆพี่ดูเถอะพี่คอยดูมันตีทะลุหน้าต่าง แต่วาร์ปจริงว่ะ
ใช่โอ้ยนั่งท่านี้ก็สบายใจเลย เย้เลิกหลับหลังตรง
เห็นไหมน่ะ
หลับ ทำอะไรมึงทำอะไรเตียง จะปีนขึ้นเตียงบน
ไม่วาร์ปพี่ไปเนี่ย พี่เพื่อจะตายห่าแล้ว
อ้าว พี่บอกแล้ว พี่บอกออก
อ้าวแล้วมันยืนนิ่งทำไมวะน่ะ อ้าวเพื่อนเดี๋ยว อ้าวมันงงมันงงเอาไม่โดนพี่ไม่โดน เออเออเออ ชิบหายแล้วพี่
140อ่ะ ไดฮาร์ดไม่มี
ไม่
140เพื่อนอย่าคิวได้ไหมเพื่อนเดี๋ยวพวกนั้นขอเรียกแน่เลย
ไม่น่ามีเลย สวยไปใช้ชีวิตชิบหายแล้วพี่เอ้ยหลุม
ไอ้เชี่ย
พี่เจอหลุมยัง
เห็นแล้ว
แต่พี่เอ้ยเอ้ย วาร์ปจัดวาร์ปจัดวาร์ปจัด วาร์ปอย่างกับเดทฮาร์ด เออเออ ปล่อยเพื่อนพี่ต้องจุกจนเพื่อนไหลตาย พี่จุกจนเพื่อนไหลตายแล้วพี่ก็ลงท่อ ฝนตกแล้วเน็ตกากเลยวะเอ้ย ไม่ทันหรอพี่ พี่เพื่อนลุกแล้วนี่หว่าพี่เพื่อนมีลุกเอง เพื่อนฮิวอยู่ เอาว่ะเยี่ยมมาว่ะ เยี่ยม5 นาทีว่ะ เอาว่ะเยี่ยมมาว่ะชิบหายแล้ว พี่ เออ เอาหน่อยเว้ย โดนตี ปิงมันผมนี่เศร้าอยู่นะ โอ้ย เอาหน่อยเว้ย พี่มันเฟดเปล่า พี่มันเอาจริงแล้วคราวนี้ โอ้โห อันนี้นะพี่
จะจำได้ว่ามันยังไม่เฟดนะเมื่อกี้
นานนานจัดแล้วนานจัดแล้ว เพื่อนดึงฮุกดิ เพื่อน ดึงฮุก ดึงฮุก
ทำไมวะ
ดึงฮุก ดึงฮุก อ้าวเฮียเลยเฮียจัดเลยคราวนี้ อะไรวะน่ะ พี่10%มีจริง
โดนไปแล้วทีหนึ่ง
ผ่านแล้ว
เฮ้ยถ้าพี่มี Dead Hard พี่จะได้หนักกว่านี้อีกนิดนึงสัก10%นะ กูปล่อยเลยแล้วกันนะพี่เกียจดิ้นว่ะเออ
คือผมได้แต้ม9,000ไม่มีอะไรเหี้ยไปกว่านี้อีกแล้ว
โก้พี่เต็มที่แล้วโก้พี่ไม่มีตายยากโก้พี่แต่ sprint โก้ดู perk พี่ดิ
ไปอีกสักเกมไป
สีเขียวล้วนๆเลย
สักเกมไป ไอ้จิ๊บพี่เปจะมาตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันทักไปบอกว่า